สวัสดีค่ะมากินข้าวผัดพริกถั่วหมูนะคะ นี่ค่ะเนื้อหมูนะคะ ใส่ใบใบถั่วนะคะ กินกันได้เลยจ้ะ กินแบบง่ายๆเนาะ นี่นะคะผัดพริกใส่หมูนะคะ หมูนะคะ หมูจะนุ่มหน่อยค่ะ อร่อยไปด้วยกันนะคะ คลุกไปเลยนะคะน้ำพริกเนี่ย กินแบบง่ายๆนะคะใส่ถ้วยนี่วันนี้นะคะพริกเนื้อหมูนะคะเนื้อหมู เนื้อหมูหมัก หมูหมักค่ะ ใช้กับใช้โหระพาที่บ้านนะคะปลูกตอนนี้งาม กำลังงาม งามมาก เป็นโหระพานะคะ ใบเล็กๆแล้วก็อร่อย เติมน้ำหมักไปนะใบใหญ่ เติมน้ำหมักแล้วไปมันใหญ่ค่ะ เอามารดต้นไม้ดีมากค่ะ ดอกไม้ต้นไม้ขึ้นงาม ก็น่ากินนะคะหมักแล้วนุ่มๆเลยค่ะมามาผัดเป็นพริก แล้วก็มาคลุก มดเยอะค่ะต้องหล่อน้ำเลย รู้มาจากไหนมด แต่ก่อนไม่มีนะคะมด ใช้ยาฉีดมันก็ยังมาอีก ขึ้นน้ำตาลทรายโอ้เหม็น กินเลยค่ะมากิน กินกินกินอร่อยอร่อยนะคะ นะ อร่อยมาก ทำเองเออเอง เวลาหั่นหมูนะคะ ก่อนจะผัดนะคะอย่าผัดสดๆนะคะเอาหมูไปลวกน้ำร้อนก่อนนะคะให้กลิ่นคาวมันออก เวลาผัดแล้วกลิ่นมันจะไม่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 เหม็นคาวค่ะ คาวจะไม่ออก ผัดใส่ถั่ว ถั่วฝักยาวเนี่ยค่ะอ่อนๆเลยนะคะอ่อนมาก ผัดใหม่ๆกินใหม่ๆก็กรอบอร่อย อืมมากินกันด้วยค่ะ ค่ะก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะขอบคุณทุกท่าน ที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจนะคะขอบคุณนะคะขอทุกท่านมีจงจงมีความสุขนะคะบุญรักษาพระคุ้มครองสาธุค่ะบ๊ายบายจ้า ไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ